เจ้าเป็นใครเนี่ย
哎，哦，来的正好，
มาได้จังหวะพอดีเลย
我的丹方被水里的小蛙吞了，
สูตรโอสถของข้าถูกกบในน้ำกลืนไป
你莫忙走，帮帮小神。
เจ้าอย่าเพิ่งไปโปรดช่วยข้าก่อน
哎呀，亏不了你。
เจ้าไม่เสียเปรียบแน่ กบในน้ำเหรอจ๊ะ
嗯，那蜀村凶险异常，
หมู่บ้านแห่งนั้น อันตรายยิ่ง
身上没点疗伤保命的丹药，你也敢去？
ยังเจ้าถึงกล้าเข้าไปทั้งที่ไร้ โอสถวิเศษป้องกันตัวเช่นนี้
小神不讲空话，
ข้าไม่พูดปด
除了那聒噪东西，
กำจัดเสียงที่ดังโหวกเวกแล้ว
我自亏不了你。
ข้าไม่เอาเปรียบเจ้าแน่ แต่เจ้าดู อืม เจ้าเป็นจิ้งจอกอะไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่
那蜀村凶险异常，
โอเคคำพูดเดิม
身上没点疗伤保命的丹药，你也
นี่ฝนตก
敢？
อันนี้เป็นหมู่บ้านเหรอ มี quest ต้องทำ แล้วก็ไปตีกบในน้ำ มันเป็นทางไปต่อ เฮ้ย มันเข้าได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปดู โอ้ย กบสายฟ้า โอ้ย เอ้า ไอ้ยะ เฮ้ย อย่ามาตายเลยแบบนี้นะ โอ้ย อื้อหือ อืม โอ้โห โอ้ย อื้อหือ อื้อหือ โคตรแรง โอ้ย จะบอกว่าง่ายนะไม่ยาก ไม่มีง่ายทุกอย่าง ยากยันมินิบอส เอ้ยเอ้ย อืมเกือบแพ้ ออสวัตถุดิบ ว้าว ได้รับยาขับไล่สิ่งชั่วร้าย อย่างตึงเลยเว้ย มาแล้วไอ้จิ้งจอก
甚好，甚好。
ประเสริฐยิ่งประเสริฐยิ่ง อะไรอ่ะ มนุษย์สนองพลังดินดินสนองพลังฟ้าฟ้าสนองพลังเต๋าเต๋าสนองพลังธรรมชาติ
地法天，天法道，道法自然。招！
เย้
这等凡品，
ของระดับทั่วไปเช่นนี้ ให้รางวัลเจ้ากันแล้วกันนะ
赏你便是。往后你便可去土地庙自行炼制。
ต่อจากนี้เจ้าจะไปปรุงยาที่ศาลเจ้าที่ใด
小神还要寻丹炉，
ยัง ข้ายังจะต้อง
先走一步。
ตามหาเตาปรุงโอสถขอตัวก่อน อะไรอ่ะ